สรุปผลการแข่งขันศึกรีโว่ลีกคัพรอบ 32 ทีมสุดท้าย ทีมใดเข้ารอบ ทีมใดตกรอบ ทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kick to Ball ของเรา วันนี้เราจะมาสรุปผลการแข่งขันศึกรีโว่ลีกคัพรอบ 32 ทีมสุดท้าย ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิป อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับ คู่ที่ 1 หนองบัวพิชยะบุกไปชนะสโมสรนครศรีธรรมราชยูนิตี้ 2-1 คู่ที่ 2 เมืองเลยซิตี้เปิดบ้านชนะจุดโทษสโมสรการท่าเรือ FC ไป 6-5 คู่ที่ 3 พิษณุโลก FC เปิดบ้านพ่ายให้กับเชียงรายยูไนเต็ดไป 2-1 คู่ที่ 4 สโมสรกระบี่ FC เปิดบ้านชนะสโมสร Suphanburi FC ไปได้ 3-2 คู่ที่ 5 สโมสรนครราชสีมายูไนเต็ดเปิดบ้านพ่ายให้กับสโมสรเชียงใหม่ยูไนเต็ดไป 1-3 คู่ที่ 6 สโมสรปลวกแดงเปิดบ้านพ่ายให้กับสโมสรสมุทรปราการซิตี้ไป 1-3 เรามาต่อคู่เวลา 17 นาฬิกากันนะครับ คู่ 17 นาฬิกาคู่แรกสโมสรราชประชาเปิดบ้านพ่ายให้กับสโมสรราชามังกรราชบุรี FC โดยสกอร์ 1-3 และคู่ต่อไปนะครับคู่ที่ 2 เวลา 17 นาฬิกา ลำปาง FC พ่ายจุดโทษให้กับสโมสรแบงคอกยูไนเต็ดไป 5-6 คู่ต่อไปสโมสรสงขลา FC เปิดบ้านพ่ายให้กับสโมสร BG ปทุมไป 1-4 สโมสรเกษตรศาสตร์เปิดบ้านพ่ายให้กับจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดไป 1-2 และคู่ต่อมาลำพูนวอริเออร์เปิดบ้านพ่ายให้กับประจวบ FC ไป 1-2 อุทัยธานีเปิดบ้านชนะทีมกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดไป 1-0 และคู่ต่อมาเชียงใหม่ FC เปิดรังพ่ายให้กับฉลามชลชลบุรี FC ไป 1-0 นครปฐมเปิดบ้านพ่ายให้กับสโมสรโปลิศเทโรไป 2-1 และคู่ต่อมาคู่รองสุดท้ายสโมสรชัยนาทฮอนบิลเปิดบ้านชนะสโมสรนครราชสีมามาสด้า FC ไป 2-1 คู่สุดท้ายนะครับสโมสรระยอง FC เปิดบ้านพ่ายให้กับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 2-0 นี่คือสกอร์ทั้งหมดของทุกคู่นะครับหากคุณผู้ชมอยากชมคลิปการแข่งขันหรือคลิปไฮไลท์สามารถเข้าไปชมได้ที่ YouTube AIS Play นะครับคลิปนี้หากตกบกพร่องประการใดก็ผมขออภัยมาด้วยแล้วกันนะครับและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของเรามีแฟนเพจแล้วนะครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับผู้ชมผู้ฟังชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของทางช่องเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ